โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะอยู่ผมช่องจีเกมนะคุณผู้ชมวันนี้ผมแบบจะมาสุ่มห้องในไอ แชทโลกไว้แล้วเราก็จะไปสุ่มไต่แรงไปเล่นกับใครไม่รู้อ่ะในแชทโลกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบแต่ละคนว่าเราจะเจอแบบสังคมเกมยังไงหรือว่าเจอผู้เล่นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน let's go เราจะหาห้องที่เปิดไมค์ได้นะไป เปิดได้
อีควายกินกู
สวัสดีเพื่อน
ครับ เฮ้ย
พี่เพื่อนหนูอกหักอะ
นี่
ไม่
เพื่อน
ไม่มีใคร
ครบแล้ว
ไม่มีได้ยินกูเลยเหรอได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ฮะ
อืม
ฮะ ฮะ
<laughs> หมูเด้งหมูเด้ง
พี่พี่มีทวิตเตอร์ไหมคะ
เฮ้ย
โอ้ย
เจอสาวอ่ะคนอ๋อ ไม่ไม่มีอะครับพอดีมีแต่โอลิแฟนอะ
โอ้ย
ไม่ชอบโอลีแฟนค่ะชอบโอลีหามากกว่า
ล้อเล่นล้อเล่น อ้าวออกเฉยเลย
โอ้ย
แฟนพี่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
แป๊บนึงนะพี่
ไม่ อย่าอย่ามาถามว่าแฟนพี่แล้วแฟนยังไม่มีแล้วลูกพี่
เฮ้ยไม่กูเงียบ
อุ๊ยอุ๊ยไอจีหลุดไอจีหลุด
จริงปะอุ้ย
ออกมา
ลงแรงเปล่าเพื่อนสามสี่
ได้
อยากอยากอม
อุ้ย โอ้ย นี่ก็ใหญ่ด้วยดิประเด็นอะ
สามสี่ไหวปะพี่
ฮะ
เต็มแหละ
กูเจออะไรบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวดูแรงกูก่อนแรงกูต่างจากคนอื่นมากเลย
ไม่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 ซีเรียสเพื่อน
โอ้ย
แป๊บนึง
กูแค่แรงกูแค่แรงไม้เองจะซีเรียสทำไม
อีกว่า
เราต้องให้สาวพาโดด
โดดไหนอ่ะ
เธอโดดไหนเราก็โดดนั่นแหละ
เฮ้ยมึงเขาอยากเป็นแฟนกับมึงแน่เลยอ่ะเขาเรียกเธอด้วย
อืม
ค่ะคุยเลยคุยกันเลย
จริงป่ะ
สนับสนุน พี่เพื่อนหนูโสดนะโสดซิงไม่มีใครเอา
ไม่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 ใช่แบบ ผัวเขามาตีงี้ไม่ไม่ไม่ใช่เนาะ
เขาไม่มีแฟน
ไม่มี
โอ้ย
โอ้สาบานแล้วเลยพี่ต้องเชื่อใจ
ใช่เหรอ แล้วแล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ อาอายุสิบห้าค่ะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่เห็นเขียนไว้ในโปรไฟล์หรอ
โอ้ยลืมดูโทษทีขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ได้อะต้องเอาเงินมาตรงนั้น
โอ้โห เงินเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างจริงๆเนาะ
ไมค์กูพัง
เปลี่ยนแปลงใจเขากลับมาไม่ได้หรอกพี่เสียใจด้วย
โอ้โห ใครอ่ะ
ผัวเขา
โอ้โห เจ็บเลยเจ็บเลย
เสียงกูน่ะเหี้ย
โอ้แม่งคนดู เจอแบบ
อะไร
เจอแบบโคตรนี่อ่ะ
โทรศัพท์
เราแบบ
อี
โทรศัพท์ส่งต้นมาแล้วค่ะ
คิดว่าจะมาแบบ ป่วนไว้เจอคนวะ
กู ซื้อไอหก
อุ้ยเขาเล่นหนึ่งตัวเลยเหรอโหดจังไม่เห็นเหรอเขาจับ
กูจะบ้าหนึ่งตัวก็โหด
ทำไมถึงทำอย่าง
แบบอันเนี้ยมึงมึงคือมึงเหลิงผู้ชายละ
เธอมันใจ
คืออันเนี้ยพี่เหลิงผู้ชาย
ร้าย เธอน่าใจร้าย
ไฟ
อารมณ์
อืม ใช้ได้อยู่เพื่อน
เพราะมาก
ก็สักหมื่นชาติแม่ไม่ใส่หมดหรอกอีห่าอึดให้อึดขา
กูไม่กูคือบ่ได้ยิน เท่านะ
เฮ้ยเพื่อนเป็นเป็นเป็นคนภาคไหนอะเพื่อน อีสานปะ
ภาค ภาคอีสานพี่
ใช่แล้วเมื่อกี้สำเนียงใช้ได้อยู่
ภาค ภาคใจเขาไม่ได้หรอกพี่เออ
ฮะ
ภาคใจจากผัวเขาไม่ได้หรอกพี่
โอ้โหโดนหมัดอะดิ
ไม่ต้องโดนหรอกมาโดนมาโดน มาโดนสิ
ใช้ได้เนี่ย
โอ้ย
โอ้โหกูแบบจะปาเกรียนแท้ๆนะแต่ประเด็นคือกูแบบเจอคนเกรียนกว่าโอ้โหโคตรเยี่ยมอ่ะคนดู
สอง
มาก
เพื่อนแล้ว แล้วเพื่อนสองคนแบบมีแฟนกันยังอ่ะทั้งสองคนอะ
นี่โสดโสดโสดซี
จริงปะ
มีแล้วค่ะพี่มีแล้วมีแล้วหนูมีแล้ว
อายุสิบสิบห้าหมดเลยเหรอ
ไม่หนูสิบ
ใช่พี่ใช่
ควายกูสิบสี่ อุ้ยไม่
ไม่จริงอ่ะ
มี กูเลยอ่ะ
เอยเออแล้วไอเอชื่อชื่อซีซีเหรอ หรือว่าอะไร
คือ
อ๋อชื่อซีปีค่ะ
อุ้ยมา
รักมันรักคนลาพอกูบอกชื่อจริงไปเลยอ่ะอีเหี้ย
<laughs>
มึงมีคนมึงมึงอย่าไปช่วยมันมึง
Capturing the defense airdrop.
ไอ้เหี้ยข้างหลังเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบเองนะ
Thanks.
มึงมึงระวังมึงระวัง
ช่วยช่วยกูดิไอ้
โอ๊ยเดี๋ยวไปชุบก่อนนะเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไปชุบนะเพื่อน
ชุบดีไอ้เว้ย
ลูกของอีห่าอีควายบอกให้
มึงอย่าอย่าหัวร้อนเพื่อน
ให้พี่หนูไป
กล่องจุ่ม
ได้ใครอ่ะ
ได้โอ๊ยเหรอวะคุณต้องพูดดังๆเหรอหรือว่ายังไง
กูได้ยินอยู่กูได้ยินอยู่
ลูกเกิดมาตรงโค
มึงก็คือคนจริงมันดีเออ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 เอามันเอามันมึงเอาพี่ต่อยบอดี้
มันเด็กที่
Triple kill.
อุ้ยขอโทษที่ปกป้องเธอไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
ปกป้องใจจากผัวเขาไม่ได้หรอกพี่เออ
อือหือเจ็บจี๊ดเลยเฮ้ย
ใช่
อุตส่าห์อุตส่าห์ชุบอ่ะไม่ไม่ไม่บอกรักกันหน่อยหรอ
มึงบอกรักเขาดิ
ขอบคุณค่ะ
กูอยากร้องไห้เลย
เนี่ยฟาร์มฟาร์มตรงนี้ได้นะเฮ้ยผมยังไม่รู้ชื่อผู้หญิงนะผู้หญิงชื่ออะไรนะ
พาชลัชยาค่ะ
ชื่อเล่นอ่ะน้องน้องผู้หญิงอ่ะ
ตี
น้องผู้หญิงคน
ชื่อเล่นซีเหรอ
ชื่อตัมโบ
หนูไม่ใช่ผู้หญิงหนูเป็นกระเทยพี่
ฮะ
ฮะเอ้า
หนูเป็น
กูหายไปไหนวะ
เสียงเอยเสียงเหมือนผู้หญิงแล้วเนาะไม่น่าใช่หรอกมั้ง
เขาเป็นกระเทยค่ะพี่หนูสาบานได้
ใช่ใช่มันไม่มีการแบ่งเพศหรอก
แบ่งใจจากเขาไม่ได้หรอกพี่เออ
อุ้ย กูต้องอยากไป
โอ้หนาวอีเหี้ย
I need equipment.
เยอะมากเลย
เฮ้ยมันกดให้เองเนี่ยโอ้ย
อยู่ข้างบนอะวิ่งขึ้นข้างบนไปละ
บ้า
อยู่ในใจเขาได้ไหมพี่
จะไป อย่างนี้จะตาย
แม่เจ้าเอ้ยยิงแรงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
นานนะ โอ้ยไม่มีใครได้ยินกูเลยเหรอวะโอ้ยโทรศัพท์ก็โง่อีกควายทุบทิ้งไหม
เอ้ย ได้ยินเพื่อนได้ยิน
พี่เอาหูไหมเป็น
นี่นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ แฮ่โดนโดนหลอก
เลิก
Quadra kill.
โดนสิ
โปมันโป
ยิงใจเขาได้ไหมครับพี่
ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะที่ต้องเล่น
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปชุบดีกว่า มีประโยชน์กว่าเยอะ
ไม่มี
เนาะ
ไม่มี
เฮ้ยเขาด่า
ไม่มีประโยชน์ในสายตาเขาโลก
ไปอยู่
อ้าว โอ้ อุ๊ยตายแล้ว
โอ้โหดูมันยิงดิ
โอ้ย
เยอะเกิน มึงสู้ๆไปเลย
เฮ้ย กูกู
Hit 'em with thrill of battle!
เต็มเลย
เออเออเออ
โอ้โหขนาดนี้ก็ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะลูกพี่
เฮ้ยทำไมตายกันหมดเลยแล้วเหลือแต่คน
ไม่ไม่เป็นไรเราเราเชียร์เธอนะสู้
มึงเอาโทรศัพท์มึงมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นให้
มึงมันลื่นนะแต่ว่ากูเล่นโง่
มึงก็ปรับมึงปรับสองร้อยหมดเลยเหรอ
ๆไอไอไอโฟนอะไรอ่ะ
ไอโฟนสิบเอ็ด
ลองปรับ ดี พี ไอ ดิยิงหัวโคตรง่ายเลย
ไม่รู้ปรับไม่เป็นโง่
เล่นยังไม่ถนัดกับไอโฟน
ไม่ถนัดที่อะไรกูใช้มาสอง
ขวามาเยอะแยะเลยนะเพื่อนขวาข้างหลังอ่ะ
โอ้ยช่วย
มึงผู้ชายฟอยจีกูมาเว้ยแบบโคตรหล่ออะอีอ่ะ
โอ้ยกูไปอ่ะพวกมึงกูจะไปยัง
นี่ นี่หน้าตาไม่หล่อก็หมดสิทธิ์เลยอะดิ
มึงกูจะไปยังไง
มึงก็วิ่งไปดีอีอ่ะไม่มีคนหรอก
แบบ แบบนี้หน้าตาไม่หล่อก็หมดสิทธิ์เลยอะดิ
ไม่มีพ่อมึงอะมึงดูค่ากูเต็มเลย
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์แต่ ถ้าถ้าถ้าหน้าตาไม่หล่อแต่นิสัยดีแบบนี้ล่ะเอา
จริงปะ
จริงค่ะ
แต่แต่แต่ผมนิสัยดีนะ ล้อเล่น
โอ้ อย่าอย่ามาเพิ่งมาจีบกันได้มาดูกูก่อน
โอเคโอเคเพื่อน
กูไม่ได้จีบหรอกเพื่อน
เฮียกูจะตายหายนะตีเป็นควายโคตรพ่อ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นโหดอยู่แล้วเพื่อน
เลิกเลิกเพื่อนเพื่อนเพื่อนอีอ่ะเออ
กูจะตายหา นะนะโป้
มึงสโคปมันดี
เอา อุ๊ยนี่แหละคนเก่งเนี่ย
ห้าคนเองมึงอีอ่ะ
เออน่าจะเหลือที่นั่นแหละเพื่อนที่ที่เมื่อกี้ฆ่าเราได้น่าจะที่นั่น
อุ๊ยมันยิงเจ็บ อ่ะ มันจะวิ่งขึ้น
มีที่ซ่อมเกาะไหมเพื่อนหรือว่าไม่มีละ
โอ้ มีอ่ะ อุ้ยนั่นนั่นนั่น
เออมาแล้วมึง
มันเห็นแล้ว
เออเดี๋ยว
ขอลากหัวคมๆดิเพื่อน เอ็กซ์ เอ็ม แปด อ่ะ
อุ้ยกูบอก
เม็ดเดียวอ่ะเม็ดเดียวมึง
กูกูบอกว่ากูเล่นโง่เล่นโง่ไอ้สัตว์
เอ้ยไม่เป็นไรเราต้องมั่นใจตัวเองอยู่เพื่อนเราเป็นกำลังใจให้เธอ
เอียได้ที่สองไม่เป็นไรหรอก
อีควาย
โอ้ยบวกยี่สิบ
โอ้โหคนดูกอาจจะมาเกรียนคนในแรงอ่ะแต่แบบไม่ในแชทโลกอ่ะแต่แม่งกูโดนเกรียนกลับอ่ะกูเจอที่เกรียนกว่ากูอ่ะ โอเคคนดูใครที่ชอบคลิปนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าคนดูชอบแบบถ้าชอบคลิปนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำให้อีกแต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคนดูทุกคน บ๊ายบาย